ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี C03 นะครับ ไปจุดหมายของเราเรียบร้อยแล้ว Meiji-jingumae นะฮะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะออกทางออก 3 นะครับ จะเป็นจุดที่เราต้องการไปทางนี้ครับโยโยกิ Park District 1-3 แล้วก็ไปทางนี้ครับ เราจะออกทางออก 3 นะครับ เราจะเดิน Harajuku กันนะฮะ วันนี้แล้วก็ย่านโอโมเทะซันโดะด้วย ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2:15 นะครับ ยังมีเวลาพระอาทิตย์สว่างๆให้เราอีก 2 ชั่วโมง นะครับ น่าจะ เห็นกันชัดเจนนะครับ บรรยากาศยามเช้า 1-3 แล้วก็ไปต่อ JR ด้วย นะครับ Harajuku ก็เป็นแหล่งวัยรุ่นนะฮะ แล้วก็ วัยรุ่นเด็กๆก็น่าจะ Harajuku แล้วก็โตขึ้นมาก็น่าจะเป็นชิบูย่านะฮะ ส่วนโอโมเทซันโดก็เป็นผู้ใหญ่ business นะเป็นไฮโซพรีเมียมแล้วก็กินซ่าก็เป็นแบรนด์เนมเป็นพรีเมียมธุรกิจเหมือนกัน ชินจูกุก็เป็น business เลย นะครับ เราก็ขึ้นมาข้างบน อันนี้เราก็ใจเย็นๆนี่ฮะสีเขียวนะคะชิโอดะ ซึ่งที่นี่ก็มีหลายสถานีเหมือนกันนะครับนี่นะฮะห้องน้ำนะครับคนต่อคิวกันใช้งานได้ ทางออก 1อยู่นี่นะครับ ทางออก 3อยู่แห่งใด 3ยูเทิร์นนะครับ 3บอกยูเทิร์นเราจะยูเทิร์นอาจจะเป็นการข้ามถนนจากใต้ดินเดี๋ยวเราไปดู map ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช่อันที่เราจะไปหรือเปล่าเสียบการ์ดเลยครับปึ๊บ ปั๊บโอเค เอาละเดี๋ยวเตรียมตัวมาเดินกันครับ ใช่นะครับเรามาดูที่ map นะฮะ เราจะเห็นว่า ทางออก3เราจะมาออกตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งที่เดี๋ยวเราจะเดิน Harajuku นะครับเราจะเดินขึ้นมาแล้วทะลุทาคิชิตะโดริและอ้อมกลับมาที่โอโมเทะซันโดะนะครับแล้วเดินเส้นโอโมเทะซันโดะ นะครับนั่นคือผังการพาเดินตรงข้างซ้ายนี่คือ Meiji-jingu นะครับศาลเจ้านะครับก็เราเคยไปเดินมาแล้วเหมือนกัน ไม่แน่นะครับวันปีใหม่อาจจะได้มา ถ้าคนไม่แน่นมากนะครับ ก็ใครจะไปศาลเจ้าแห่งความสงบดูธรรมชาติก็เดินเข้าไปเดี๋ยวจะพาไปดูทางที่ไปนะครับเราขึ้นทางออก3กันก่อน ตรงนี้แล้วครับ ทางออก3ของเรา โอ้เขาก็ตกแต่งสวยนะเนี่ย รู้สึกเหมือน ไม่เหมือนตอนที่เคยมา มันใหญ่ แต่ตอนเรามาเราอาจจะไม่ได้มาออกประตูนี้นะฮะ โอ้เห็นต้นไม้แล้ว มาแล้วครับทางออก3นะครับ ตรงนี้ก็คือย่าน Harajuku นั่นเอง